สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Youpik ทุกคนนะคะ เมื่อวานนี้สนุกกันไหมคะ การแชร์สินค้า Youpik ไปบน Instagram วันนี้นะคะคือการแชร์สินค้า Youpik ไปบน Twitter ค่ะ หากใครนะคะมีบัญชี Twitter เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะแชร์สินค้าบน Twitter อย่างไรนะคะ แต่แนะนำก่อนนะคะ บางคนที่ยังไม่มี Twitter เนี่ยจะไม่มีปุ่มโลโก้ของ Twitter ในแอป Youpik นะ การแชร์สินค้าไป Twitter จะมีตัวของโลโก้ Twitter ได้นะคะ เป็นเหมือนรูปนกเนาะ ได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยจะต้องมีบัญชีใน Twitter ก่อนนะคะ เหมือนเรามีบัญชีใน Facebook ใน Line ใน Instagram อะค่ะ คือเราจะต้องเปิดบัญชีก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการในการแชร์เลยค่ะ แบบแรกวันนี้พี่เอจะแนะนำในการแชร์สินค้าลง Twitter เนี่ย2แบบนะคะ แบบแรกคือการแชร์เป็นคอนเทนต์นะคะ เป็นรูปของโปรโมชั่นนะคะในสัปดาห์นี้ให้กับพี่น้องชาว Twitter ได้ทราบกับแบบที่ 2 เป็นการแชร์สินค้าที่รายตัวไปเลย เป็น 1 รายการสินค้าเลยนะคะ แต่มีรูปหลาย ๆ รูปนะ เรามาดูวิธีการแชร์สินค้ากันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยให้เราไปที่เนื่องจากพี่เอจะแชร์เป็นคอนเทนต์นะคะ เพเลือกไปที่รายการที่เป็นคอนเทนต์ทุกคนคะก่อนที่เราจะแชร์สินค้า หรือข้อมูลคอนเทนต์ใน Twitter เพต้องแจ้งกับทุกคนก่อนว่า Twitter เป็นเหมือนกับการแจ้งข่าวสารหรือคนที่อยู่ใน Twitter อะค่ะ เป็นกลุ่มคนกลุ่มวัยรุ่นเนาะหรือว่าเป็นกลุ่มที่เขาชอบอ่านข้อมูลชอบรู้ข่าวสารแล้วก็ Twitter กันแบบนี้ค่ะ ฉะนั้นคนที่เป็นกลุ่มสมาชิกของ Instagram กับ Twitter เนี่ยมีความที่แตกต่างกันมากเลย ส่วนใหญ่ถ้าขายของนะ ก็คือเราจะขายของผ่าน Instagram มากกว่าขายของผ่าน Twitter แต่ Twitter นะคะ สำหรับมุมมองของพี่เอนะ พี่เออยากให้พวกเราเนี่ยแชร์เป็นคอนเทนต์ในการให้ข้อมูล อย่างเช่นว่าคอนเทนต์ของตัวมีการจัดลดราคาสินค้าจาก Youpik อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเราจะเห็นคนที่เขาเข้ามาสนใจในกลุ่มของ Social Commerce มากขึ้น ฉะนั้นแล้วเราจะเอาคอนเทนต์ที่ไหนล่ะที่เอามาใส่เป็นข้อมูลที่เป็นภาพรวมทั้งหมด พี่อยากให้ทุกคนไปดูตัวของฟีดค่ะ ฟีดข่าวของ Youpik ให้ทุกคนเนี่ยมองมานะคะ ด้านล่างเห็นไหมคะอ่ะสมมติพี่เอกดมาที่หน้าแรกก่อน นี่คือหน้าแรกของตัวสินค้าทั้งหมด ช่องที่2แถวล่างสุดนะคะ ช่องที่2คือเรื่องของฟีด เพกดมาที่ฟีดนะคะ ปรากฏเห็นไหมคะว่ามันจะมีข่าวสารนะคะต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับข้อมูลของตัวสินค้าของ Youpik ฉะนั้นพี่เอเอาข้อมูลฟีดข่าวตัวแรกก่อน อันดับแรกนะคะให้เรากดมาตรงนี้ดาวน์โหลด เราดาวน์โหลดรูปภาพทั้งหมดเลยนะคะ มาไว้นะคะเป็นข้อมูล หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดคำว่าแชร์นะคะ แล้วเรากดคัดลอกข้อมูลก่อนนะคะ กดคัดลอกข้อมูล หลังจากนั้นเรากดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วให้เราเลื่อนไปแล้วเลือกที่ Twitter ค่ะ Twitter เนี่ยค่ะจะมีการถามว่าให้เราเนี่ยเชื่อมบัญชีกันนะคะ ระหว่าง Twitter กับ Youpik เรากดตัวนี้เลยว่าเชื่อมบัญชีนะคะ พอเรากดว่าเชื่อมบัญชีเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นแถบสีฟ้ามาเห็นไหมคะ ขึ้นแถบสีฟ้าว่าอนุญาตในการให้แอป Youpik เข้ามาใน Twitter พี่เอก็กด แถบสีฟ้า กดเรียบร้อยเราจะเห็นมุมบนนะคะ มุมบนทางด้านซ้ายมือของเรามีคำว่าลิงก์มาที่ Twitter นี่คือโผล่มาที่หน้า Youpik ใช่ไหมคะ แต่เรากลับไปที่ Twitter เรากดคำว่า Twitter เลยค่ะ พอเรากดมา Twitter นะคะ มันจะมีเครื่องหมายบวกนะคะ เป็นเหมือนปากกาขนนกตรงนี้นะ ให้เรากดบวกตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราใส่รูปคอนเทนต์ที่เราต้องการจะลงอะค่ะ รูปที่1เราจะใส่กี่รูปคะ เราเลือกได้เลยนะ สมมุติว่าพี่เอใส่แค่รูปเดียวก่อนนะคะ แล้วพี่เอใส่ข้อมูลเลยค่ะว่า มีอะไรเกิดขึ้น พี่เอก็กดวางคอนเทนต์ นะคะ กดวางคอนเทนต์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมพี่เอกดวางแล้ว แล้วพี่เอก็ใส่คำว่าทวิต แต่หากใครอยากเพิ่มรูปได้อีกนะคะ เรากดที่รูปภาพตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็เลือกรูปที่2นะคะ นี่คือรูปที่2เลือกรูปที่2เลือกรูปที่3นะคะ กดเลือก เลือกรูปที่4นะคะ แล้วกดเลือกนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะมี4รูป แล้วเรากดเพิ่มเข้าไปนะคะ ใน Twitter คือ Twitter เราลงได้ตั้งแต่1รูปขึ้นไปเลยนะคะ แล้วเราก็กดคำว่า ทวิตค่ะ หลังจากนั้นเห็นไหมคะ แถบสีฟ้ามา เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราอยากจะเช็คใช่ไหมว่าเรา Twitter อะไร เรากดไปที่หน้า Home ตรงนี้ของเราก็ได้ หรือเรากดที่โลโก้สัญลักษณ์นะคะ บัญชีของเราตรงนี้นะ เรากดที่รูปของเราตรงนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหม บัญชีของเรา เรากดไปที่บัญชีของเรานะคะ นี่ หน้าบัญชีของเรา พอเรากดเสร็จทุกคนเห็นไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยพี่เอได้มีการ Twitter แล้วว่าครูเอ Youpik นะคะ คลิกเลยนะ คลิกเลยตรงนี้ ลองดูสินค้าเหล่านี้บน Youpik นะคะ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าสายเกาต้องโดนนะคะ ยี่ห้อแบรนด์ตอนนี้เนี่ยลดราคาพิเศษใน Youpik คืนเงินให้สูงสุดอยู่ที่ 99 บาทนะคะ ช้อปปิ้งได้ระหว่างวันที่ 13 ถึง 17พี่เอเนี่ยทำการกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าเราอยากจะลองคลิกลิงก์นะว่าจะกลับมาที่ Youpik ไหม เราก็กดได้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะกลับมาที่หน้า Youpik เลยแล้วเราก็กดคลิกไปอีกรอบหนึ่งก็จะมีรายการสินค้าทั้งหมดใน Youpik โชว์ให้กับลูกค้าของเราใน Twitter ได้เลยนะคะเห็นไหมคะนี่ พอพี่เอกดเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็จะกลับมาที่หน้าทวิตแล้วเราอยากดูรูปใช่ไหมคะพี่เอกดไปที่คลิกรูปก็ได้ก็จะเห็นรูปของเราที่เราลงเนี่ย ทั้งหมด4รูปเรียบร้อยเลยนะคะนี่ก็คือข้อมูลใน Twitter ของเราค่ะนี่ค่ะหรือพี่เอกดมาที่ของพี่เอกดมาที่หน้าโฮมของพี่เอนะคะในรูป Twitter เนี่ยมันก็จะมีคอนเทนต์แบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกันในหน้าฟีดภาพรวมทั้งหมดเหมือนกันเลยเหมือนเวลาเราแชร์สินค้าเหล่านี้ค่ะบน IG หรือบน Facebook ส่วนตัวของเราเนี่ยก็จะมีรูป4รูปถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้รูปมันซ้อนกัน4รูปแบบนี้เราสามารถกดทำการแก้ไขนะคะแก้ไขรายการนี้พี่เอกดเนี่ยลบเลยหรือเราจะปักหมุดไว้ข้างบนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วเราสามารถเลือกรูปนะคะไว้ที่1รูปก็ได้หรือกดแชร์ต่อเห็นไหมคะถ้าเรากดคำว่าแชร์ต่อเขาก็ถามเลยว่าเราส่งไปที่ไหนเป็นข้อความส่วนตัวให้เพื่อนหรือเพิ่มทวิตลงในบุ๊กมาร์กนะคะหรือคัดลอกลิงก์ทวิตหรือแบ่งปันทวิตผ่านช่องทางไหนได้อีกอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเลือกได้หมดเลยนะคะนี่คืออีกหนึ่งรายการนะคะที่เราสามารถแชร์สินค้าตรงนี้ไปพี่เอทวนนะคะว่าเวลาเราแชร์สินค้าผ่าน Twitter นะคะอยากให้เราแชร์สินค้าที่เป็นคอนเทนต์นะคะเป็นคอนเทนต์ของตัวสินค้านั้นๆที่มีการจัดโปรโมชั่นแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากเจาะจงขายทีละ1รายการก็ได้เช่นเดียวกันไหนเราลองมาทำดูกันดีกว่านะคะเช่นเดียวกันเพกลับไปที่ไหนเพกลับไปที่ Youpik เหมือนเดิมเลยนะคะแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยเราเลือกรายการตัวนี้ถูกไหมคะตัวนี้นะที่มันเป็นข่าวสารเพเลือกเป็น1รายการเพกดตัวนี้เลยค่ะเอาแค่รายการเดียวนะเอาแค่รายการเดียวแล้วเพกดมาที่รูปนะคะกดมาที่รูปแล้วเลือกรูปภาพเลย1รูปนะคะเราดาวน์โหลดรูปนี้1รูปนะหรือเราเลือกรูปนี้1รูปก็ได้หรือเลือกรูปนี้ก็ได้นะคะแล้วก็รูปนี้ก็ได้สมมติพี่เอชอบรูปนี้พี่กดเลือกรูปนี้นะคะ หลังจากนั้นเราไปที่ไหนเมื่อกี้เราคัดลอกข้อมูลไว้แล้วใช่ไหมคะเรากดไปที่แชร์ค่ะ แล้วเราคัดลอกข้อมูลก่อนนะคะกดบรรทัดที่2ว่าคัดลอกข้อมูล พอเราคัดลอกข้อมูลเสร็จเรากดไปที่แชร์อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเราก็เลื่อนมาที่ Twitter ค่ะ พอเรามาที่ Twitter ทุกๆ ครั้งเวลาเราแชร์ผ่าน Twitter นะคะ ถ้าเราแชร์จากแอปไปแอปเลยเนี่ย ให้เราทำการเลือกนะคะ ให้เกิดการเชื่อมต่อก่อนนะคะ เชื่อมบัญชีกันแล้วให้อนุญาตนะคะ ให้ Youpik กับ Twitter ให้ลิงก์หากันได้เวลาลูกค้าของเราเนี่ยกดลิงก์เข้ามาค่ะ เรากดอนุญาตแอปนะคะ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ มุมบนซ้ายมือมีคำว่า Twitter ให้กดคำว่า Twitter ก็จะโผล่มาที่หน้า Twitter ทันที ให้เรากดเครื่องหมายบวกนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์เหมือนปากกาปีกนกอะค่ะ ปากกาขนนกนะคะ กดบวกเข้าไปเลย แล้วเราก็เลือกรูปภาพ 1 รูปนะคะ แล้วเราก็ใส่คอนเทนต์เมื่อสักครู่ที่เรา Copy เรียบร้อย กดวางนะคะ กดวางได้เลย แล้วเราก็กดคำว่าทวิตค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะว่าคอนเทนต์ของเราอะค่ะ มันก็จะมีรูป 1 รูปมาให้กับเราเรียบร้อย พร้อมกับคอนเทนต์นะคะว่ามีการนี่ เห็นไหมคะว่านี่เราจะลบ Twitter ก็ได้หรือปักหมุดไว้บนสุดก็ได้นะคะ มันก็จะมีแจ้งว่ามีสินค้าราคาพิเศษ 490 บาท ลดไป 16% นะคะ ไปที่ไหนกดคลิกลิงก์ได้เลยค่ะ เขาก็จะโผล่มาที่หน้ากดเปิดแอป ก็จะโผล่มาที่หน้าของ Youpik ได้เลย แล้วลูกค้าเราสามารถทำการซื้อสินค้าชิ้นนี้ได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าการแชร์มาที่ Twitter ค่ะ เวลาเรากด เราอยากจะแชร์ไป Twitter ให้เรากดสำคัญนะคะ คือคัดลอกข้อมูลนะคะ คัดลอกข้อมูลตัวของลิงก์แล้วก็ข้อมูลคอนเทนต์ให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นเวลาเราแชร์ เราจะแชร์เป็นคอนเทนต์โปรโมชั่นรายการสินค้าแต่ละสัปดาห์ หรือจะแชร์เป็นตัวสินค้าในการจัดราคาลดราคาพิเศษก็ได้เช่นเดียวกัน แต่อย่าลืมนะ ย้ำนะคะ ต้องกดคัดลอกข้อมูลและอัปโหลดดาวน์โหลดรูปภาพก่อนนะคะ แล้วเลือกรูปสวยๆนะคะ เพื่อเวลาคนเขากดติดตามเราใน Twitter เขาจะเห็นรูปคอนเทนต์ของเราอย่างสวยงามค่ะ วันนี้พี่เอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ที่สำคัญค่ะ อยากให้ทุกคนเนี่ยส่งกำลังใจให้พี่เอในการสร้างคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับการสร้างรายได้ใน Youpik นะคะ โดยการที่กด Subscribe ตรงนี้เป็นกำลังใจให้พี่เอด้วยนะคะ แล้ววันพรุ่งนี้เราจะมาติดตามกันค่ะว่าพี่เอจะมีวิดีโออะไรมาแบ่งปันทุกคนอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ